ทีท่าสะอาดจะได้ควงไหม
งานหนักนะครับงานนี้
ใจไม่ดีครับใครที่เป็นโรคเอาลงน้ำลงไป
โอ้
มาเป็นกองเรือเก่งสนามแพ้สนามตะวันศรีวิไลดูที่ว่าลงน้ำแล้วลงน้ำแดงไม่เรือแดงไม่ธรรมดาเจ๊โบเจ๊แดงสองหนึ่งลิตรสองหนึ่งลิตรลงน้ำแดงไม่บอกไม่ดีราชนีราชนีกับเรือแดงไม่ธรรมดาจากบ้านสีพรน้ำเทพมาสองทางแล้วสมเกียรติรับคำบอกว่าคู่นี้มันเอาจริงมันเอาจริงแล้วคู่ชิงไปนี่คู่ชิงไปนี่ไม่ธรรมดาตามที่ไปดูว่าดูว่าดูว่าสองเรื่องศักดิ์จะหนีพ้นหรือไม่พ้น
เอาละว่าจะผลไม่ผลนะครับสองลำดับต้องการจะชกกันยังไงเบียดกับใครไม่เบียดเบียดกับใครไม่เบียดเบียดกันทั้งนั้นเทมาลายทองเทมาลายทองไล่เบียดไล่ตีไม่ยอมนะครับจะเก่งขึ้นเลยขึ้นไหลว่าจากไหนหัวแล้วหัวแล้วเทมาลายทองไล่ตีแล้วไล่ตีแล้วจะหนีไหวไม่ไหวสองลำดับจะหนีได้ หรือไม่ได้
เอาเลยถ้าลักษณะนี้ครับสอเรื่องศักดิ์ได้ท่าในทีตั้งหน้าตั้งตาสักทีอย่างนี้ตั้งหน้าตั้งตาไม่มีเทไม่ของไม่ยอมไม่ของไม่แพ้ต่างคนต่างต่างคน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 ต่างไปจะมือจะไงแสงขึ้นได้ไม่ได้แสงมาเรื่องศักดิ์ฉีกนี้เรื่องศักดิ์ฉีกนี้ไม่ของนี้เรื่องศักดิ์นี้ไม่ของนี้เรื่องศักดิ์นี้ไม่ของนี้เรื่องศักดิ์นี้เรื่องศักดิ์นี้เรื่องศักดิ์นี้แล้วก็หนีเข้า ใช่แล้วเจ้าเอกก็ได้ควงไป
โอ้โห
สมใจอยากครับ
ควงพายอีกแล้วนะครับสำหรับส.เรืองศักดิ์ครับสุดยอดมากครับนี่อีกคู่หนึ่งครับปิดท้ายท้ายสุดนะครับชิงถ้วย ประเภทกอครับ30ฝีพายระหว่างส.เรืองศักดิ์และเรือเทพมาลัยทองครับผลปรากฏมาว่าร่องน้ำสีแดงครับส.เรืองศักดิ์ครับแชมป์ถ้วยกอครับประเภท30ฝีพาย
ครับพี่น้องครับวันนี้